อืม
ถ้าออกมาในเวเนี้ย ทางโรงไฟฟ้า เอส พี พี เนี่ยก็จะโดนนะครับ เพราะว่าการยืดหนี้เนี่ยมันความหมายก็คือการปรับลดค่า
อืม
เอฟ ที แหละ ถ้าเปรียบเทียบกันนะ การลดค่าน้ำมันกับการลดค่าไฟเนี่ย การลดค่าน้ำมันเนี่ยผมให้น้ำหนักว่ากลุ่มโรงกลั่นกับปั๊มเนี่ยยังไม่น่าโดนในรอบนี้นะครับ ส่วนโรงไฟฟ้าเนี่ยผมให้น้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างนี้ละกัน
อืม
อืม
ครับ
นะครับ
คุณปิงครับ นโยบายของรัฐที่พยายามจะช่วยชาวบ้าน โดยการจะลดค่าไฟฟ้า เอฟ ที กระทบกับกลุ่มพลังงานกลุ่มไหน ใครได้
อืม
ใครไม่ได้ ใครเสีย ใครเสียมากเสียน้อยบ้าง ขอความรู้ตรงนี้หน่อยครับ
ครับ
คุณปิงครับ ลดค่าไฟ
ไฟฟ้า
ครับ
อ่า นะครับ ค่าไฟเนี่ยเหมือนกันนะครับ ต้องดูว่าแนวทางในการปรับลดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีการที่เห็นในข่าวนะ ก็คือมีการยืดหนี้ การคืนหนี้ให้กับกฟผ.นะครับ
อืม
ถ้าออกมาในเวเนี้ย ทางโรงไฟฟ้า เอส พี พี เนี่ยก็จะโดนนะครับ เพราะว่าการยืดหนี้เนี่ยมันความหมายก็คือการปรับลดค่า
อืม
เอฟ ที แหละ
อืม
นะครับ อ่า ถ้าเป็นในเวนี้นะครับ โรงไฟฟ้า เอส พี พี จะโดนนะครับ โรงไฟฟ้า เอส พี พี เนี่ย เช่นก็คือ จี พี เอส ซี บี กริม นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นในเวที่ใช้ อ่า มาตรการรัฐมาอุดหนุนนะครับ เช่น อ่า ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับ หรือว่าเอา เอาเงินรัฐมา support เนี่ย อันเนี้ยก็จะไม่โดนนะครับ ต้อง ต้องไปดูนะครับว่าแนวทางในการปรับลดเนี่ย ปรับด้วยวิธีไหนนะครับ อืม ซึ่งผมว่าถ้าเปรียบเทียบกันนะ การลดค่าน้ำมันกับการลดค่าไฟเนี่ย การลดค่าน้ำมันเนี่ย ผมให้น้ำหนักว่ากลุ่มโรงกลั่นกับปั๊มเนี่ยยังไม่น่าโดนในรอบนี้นะครับ ส่วนโรงไฟฟ้าเนี่ยผมให้น้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างนี้ละกัน
อืม
อืม
ครับ
นะครับ ส่วนเมื่อกี้มีเรื่อง
นะ
อ่า
ครับ นิด นิดนึงครับ ถ้าเกิดจะโดนก็คือ เอส พี พี จะโดนใช่ไหม
ครับ
นะ จี พี เอส ซี กับ บี กริม ยกเว้นว่ารัฐนะเข้ามาอุดหนุนกลุ่มเปราะบาง
ครับ
เอส พี พี ก็จะไม่โดนนะ นะ โรงไฟฟ้า
ใช่
เอส พี พี อย่าง จี พี เอส ซี แล้วก็ บี กริม และโรงไฟฟ้า
ครับ
ไอ พี พี โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ อันนี้ลอยตัวเลยเหรอครับ คุณปิงครับ
ครับ คือโรงไฟฟ้า ไอ พี พี เนี่ย โครงสร้างรายได้เขาไม่ได้ ไม่ได้ อ่า มี ความเชื่อมโยงโดยตรงกับเรื่องของค่าไฟนะครับไม่ได้เชื่อมโยงโดยตรงกับค่า เอฟ ที เพราะฉะนั้นก็จะไม่โดนนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าที่อาจจะมีผลบ้างนะครับเกี่ยวกับการปรับลดค่า เอฟ ที เนี่ยจะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่โครงสร้างสัญญาเนี่ยเขาเป็นรูปแบบ adder อันเนี้ยจะมีผลบ้างนะครับเช่นอย่างมีบางบริษัทอย่าง
อืม
อี เอ อย่างเงี้ยโรงไฟฟ้าบางอันของเขายังเป็น
อืม
adder อยู่อันนี้ก็อาจจะมีผลเพราะว่าค่าไฟเขาก็จะน้อยลง นะครับอืม
ครับ อืม นะฮะ อ่ะ จบไปสำหรับประเด็นค่าไฟนะครับ เอ่อ ส่วนช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ขออนุญาตแจ้งให้ทราบท่านที่ถามมาบอกเห็นแวบๆ ใช่ Wyckoff หรือเปล่า บางคนบอกเป็น Wyckoff Wyckoff นะครับ ออกเสียงแล้วแต่ตามถนัดเลย นี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับ เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผล มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ไม่ขายแต่มอบให้ มอบให้สำหรับท่านที่ลง ในหลักสูตร Money Plus Online นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus Online ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งสี่ เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ เพราะนี่คือโปรเดือนเก้า ชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus Online ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลย มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุและผล นะครับ พร้อมส่งนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลย สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะครับ ทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกันนะ เก้า เดือนเก้า